สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับโดนัทนะคะ วันนี้โดนัทอยู่ที่รถมือ2 TR Car นะคะ วันนี้โดนัทจะมีรถอะไรมานำเสนอนะคะ เพราะว่าวันนี้รถเข้าใหม่มาเยอะมากๆเลยนะคะ ลูกค้า ตอนนี้เราจะมีรถเข้าใหม่หลายคันเลย เริ่มกันเลยนะคะ คันแรกจะเป็นนิสสันนาวาร่านะคะ สีดำคันนี้เลยนะคะ รถปี 2019 บอกได้เลยนะคะว่าลูกค้าที่เป็นแฟนคลับกระบะห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่ารถนิสสันนาวาร่าเราคัดสรรมาเป็นพิเศษเลยนะคะ มีหลายรุ่นหลายแบบหลายสไตล์เลยนะคะ และคันถัดมานะคะ เป็นคันนี้เลยนะคะที่ใครๆนะคะคลั่งไคล้เลยนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้เป็น Black Edition นะคะ สวยงามมากๆ รถปี 2019 ซึ่งลูกค้าได้ไปเนี่ยถือว่าเหมือนได้รถใหม่มากๆเลยค่ะ และคันนี้นะคะเป็นสีบรอนซ์เงิน ขนเงินขนทองแน่นอนนะคะ เป็นนิสสันนาวาร่า 2.5 นะคะ ลูกค้าเป็นตัว EL ที่ลูกค้าเนี่ยกำลังถามหาตอบโจทย์กันมากๆเลยค่ะ คันนี้แนะนำเลยนะคะ และคันนี้นะคะเป็นคันที่แบบว่าเซอร์ไพรส์มากๆ คันพิเศษสุดๆเลย ใครที่รอชมนะคะ รถ7ที่นั่งนะคะนิสสันเทียร่าคันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่เลยสวยงามมากๆ ลูกค้าเข้ามาเลยนะคะ รีบจับจองเลยเพราะว่าเป็น 2.3 VL ด้วยนะคะ ตัวท็อปเลยค่ะลูกค้า และคันนี้เลยนะคะ พิเศษสุดๆ หล่อมากๆเลยนะคะ กับการรอคอยเลยนะคะ All New นะคะ ปี 2020 ลูกค้าได้ไปนี่คือเหมือนรถใหม่เลยนะคะ ออปชั่นจัดเต็มสวยงามนะคะ ภายในของรถคันนี้คือแล้วได้เป็นสีดำด้วยนะคะ ใครที่กำลังรอคอย Isuzu นะคะ D-Max 1.9 ปี 2020 All New คันนี้นะคะ ห้ามพลาดเลย แล้วก็มีเข้ามาคันเดียวด้วยนะคะ ลูกค้า และคันนี้นะคะเป็นการเปิดตัวของนาวาร่านะคะ สีส้มเป็นปี 2019 นะคะ ลูกค้าที่สนใจนาวาร่าคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าห้ามพลาด นี่นะคะ ลูกค้าดูได้เลย ก่อนปรับสภาพยังสวยงามขนาดนี้แล้วถ้าเกิดสมมตินำไปปรับสภาพแล้วเนี่ยจะสวยขนาดไหนนะคะ ลูกค้าเตรียมรอชมได้เลยนะคะ มาแล้วนะคะ ลูกค้าใครที่รอ Mazda 2 นะคะ Sky Active รุ่นนี้เลยนะคะ เป็นปี 2019 ห้ามพลาดเลยนะคะ มาแล้วแม้กระทั่งดูนะคะ ลูกค้ารถยังไม่ได้ปรับสภาพยังสวยเลยค่ะ ดูแม้กระทั่งแม็กนะคะ ชุดแต่งสวยงามมากๆเลยค่ะ และใครที่กำลังมองหารถที่ผ่อนเบาๆสบายๆนะคะ และรถสภาพสวยเหมือนใหม่รถป้ายแดงเลยนะคะ ต้องแนะนำเลยค่ะ Toyota Yaris คันนี้เลยนะคะ ปี 2020 ดูนะคะ ลูกค้าป้ายแดงยังติดอยู่เลยนะคะ และมีเข้ามาให้เลือกหลายคันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ใครที่อยากผ่อนน้อยลงมาหน่อยนะคะ แล้วก็มีให้เลือกนะคะ Yaris ปี 2019 และเป็นโฉมนะคะปี 2018 คันถัดมาเลยนะคะลูกค้ารีบเข้ามาจับมาจองได้เลยนะคะ เพราะว่ารถที่เข้ามาใหม่ทาง TR Car อัปเดตให้ลูกค้าทุกวันเลยนะคะ เมื่อกี้นะคะเราพาไปชมไซส์เล็กๆแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามาชมไซส์สำหรับครอบครัวแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ Honda CRV ปี 2016 คันนี้เลยนะคะ ซึ่งเป็นโฉมปัจจุบันแล้วนะคะ ลูกค้าสวยงามมากๆเลยค่ะ ใครที่เป็น แฟนคลับนะคะ รถ 7 ที่นั่งสไตล์ครอบครัวแนะนำเลยนะคะ เอาละค่ะ ใครที่เป็นแฟนคลับนะคะ Mitsubishi Triton นะคะ ปี 2020 ห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะคันนี้เลยค่ะลูกค้า คันด้านหลังโดนัทนะคะ ได้เป็นสีส้มสวยงามมากๆนะคะ เป็นโฉมปัจจุบันโฉมใหม่เลยนะคะ และในสต็อกของเรานะคะ ตอนนี้มีให้เลือกนะคะ ทั้งสีขาวสีส้มนะคะ หากลูกค้านะคะดูเลยได้เลยนะคะ สังเกตได้เลยว่าล้อของเขาเนี่ยสวยงามมากๆ ตัดกับตัวสีส้มนะคะ แล้วก็ดีไซน์ของรถคันนี้บอกได้เลยว่า ราคาคุ้มค่าประหยัดสุดๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะทาง TR Car นะคะ เอาใจลูกค้าที่อยากผ่อนกระบะเบาๆ สบายๆนะคะ เอาไว้ในเรื่องของการต่อยอดธุรกิจนะคะ ก็คือมีมาให้เลือกเลยนะคะ Mitsubishi Triton คันนี้เลยนะคะ ทั้ง2คันนี้นะคะที่อยู่ด้านหลังโดนัทเป็นสีขาวด้วยนะคะ และยังไม่พอนะคะ เรายังมีสีเทาให้ลูกค้าได้เลือกนะคะ หลากหลายมากเลย ซึ่งตอนนี้จะเห็นได้ว่าทาง TR Car นะคะ มีรถเข้ามาใหม่ๆนะคะ เอาใจคุณลูกค้านะคะ ที่กำลังมองหารถไปต่อยอดทำธุรกิจ หรือจะนำรถนะคะ ลูกค้ามาสามารถแลกเปลี่ยนเป็นรถคันใหม่ได้เลยนะคะ ซึ่งตอนนี้สามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้หมดเลย ใครที่กำลังมองหารถ Yaris Honda Jazz นะคะ กระบะนะคะ ทาง TR Car ของเรานะคะนำเข้ามาให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถที่โดนัทนำมาเรียกน้ำย่อยคุณลูกค้า ที่มีด้วยกันหลากหลายแบบหลากหลายรุ่นนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถติดต่อมาที่เบอร์ 0944469163 นะคะ หรือเบอร์ 0894433774 นะคะ โชว์รูมของเรานะคะ ตั้งอยู่ปากซอยเสรีไทย 73 นะคะ และลูกค้านะคะยังสามารถติดตามเราได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook นะคะ รถมือ2 ทีอาคาหรือทาง YouTube นะคะ รถมือ2 ทีอาคาหรือว่าจะเป็นเพจ ทีอาคา2004 หรือ Line @TR Car นะคะ และคุณจะไม่พลาดสาระรถดีๆจาก TR Car นะคะสำหรับวันนี้โดนัทลาไปก่อน สวัสดีค่ะ